สงนะครับ ในภาพนี้เป็นอำเภอเมืองนะครับ ก็จะเป็นคูเมืองที่ชัดเจนนะครับ ถัดมาจะเป็นบ้านพ่อครูนะครับ ตัวคูเมืองนี่คือเต็มวงเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นบ้านสระบัวนะครับ ก็บ้านสระบัวนะครับ จะเห็นว่ามีขนาดความกว้างพอสมควร อันนี้เป็นคลิปที่ถ่าย ถัดมาก็จะเป็นบ้านแพนะครับ คือตัวคูเมืองนี้ก็จะ คือไม่ไม่ต่อกันนะคือขาดขาด ถัดมาก็จะเป็นบ้านเบาน้อยนะครับ ก็จากคูเมืองก็ไม่เต็มเหมือนกัน แต่คือคือยังยังมีให้เห็นอยู่ ที่อยู่ตามปราสาทขอมครับ แล้วก็จนขึ้นมาถึงพุทธไธสงนะครับ แล้วก็ภาพนี้คือเป็นชุมชนบ้านปะเคียบ ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่มาก แล้วก็